สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจมากนะคะ คือการก้าวข้ามจากการเป็นแค่ผู้นำไปสู่การเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพสูง หรือที่เรียกว่า High Performing Leader นะคะ ซึ่งสำคัญมากในโลกธุรกิจยุคนี้เลย
ใช่ครับ แล้วข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็ กลั่นกรองมาจากบทความบทเรียนสำคัญสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาผู้นำระดับสูงนี่แหละครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญออกมานะคะ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่ผู้นำต้องทำเพื่อยกระดับตัวเอง จากคนที่อาจจะเก่งเรื่องการจัดการงานประจำวันมาก
ให้กลายเป็นผู้นำเชิงกลยุทธ์ที่ขับเคลื่อนการเติบโตจริง ๆ นะครับ
ๆ ใช่ค่ะ เพราะดูเหมือนความท้าทายหลักๆ ที่หลายคนเจอเลยก็คือ การติดอยู่กับงานประจำวันนี่แหละค่ะ จนแบบขยับไปคิดเรื่องใหญ่ ๆ ไม่ค่อยได้
ตรงประเด็นเลยครับ งั้นเราเริ่มที่บทเรียนแรกเลยดีไหมครับ ที่ว่า ต้องรู้จักปล่อยวางจากงานปฏิบัติการรายวัน อันนี้ผมว่าสำคัญมาก
ค่ะ การปล่อยวาง
ครับ คือเวลาพลังงานของผู้นำเนี่ยมันมีจำกัดใช่ไหมครับ ถ้าเรามัวแต่เป็นลงรายละเอียด จมอยู่กับงาน operation ทุกวันๆเนี่ย มันก็จะไม่มีแรงไม่มีเวลา เงยหน้าขึ้นมามองภาพรวม หรือวางแผนกลยุทธ์ระยะยาวได้เลย เขาถึงเปรียบว่าต้องทำงานบนธุรกิจ ไม่ใช่แค่ทำงานในธุรกิจนะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ การทำงานบนธุรกิจ มันน่าจะเหมือนกับตัวอย่างที่เคยได้ยินบ่อยๆ เรื่องเจ้าของร้านกาแฟที่แบบเริ่มจากชอบชงกาแฟเองมากเก่งมาก
ครับครับ
แต่พอร้านเริ่มขยายมีหลายสาขา ถ้ายังลงไปชงเองทุกแก้ว หรือไปคุมรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ ตลอดเนี่ย ก็กลายเป็นว่าไม่มีเวลาไปคิดเรื่องการตลาด เรื่องขยายสาขาหรือเรื่องสร้างแบรนด์เลยใช่ไหมคะ กลายเป็นคอขวดซะเอง
ถูกต้องเลยครับ จุดนี้คือหัวใจเลย การไม่ปล่อยวางเนี่ยทำให้ไปต่อไม่ได้ ทางออกก็คือต้อง สร้างระบบขึ้นมา ฝึกคน แล้วก็ที่สำคัญคือต้องไว้วางใจทีมงานให้ได้
การไว้วางใจนี้เองนะคะ ที่ต้องใช้ความกล้าของผู้นำด้วย
ใช่ครับ มันคือการเปลี่ยน mindset เลย พอกล้าปล่อยวางตรงนี้ได้แล้วเนี่ย เวลาที่ได้คืนมาก็จะนำไปสู่บทเรียนที่ 2 ครับ คือการสร้างวิสัยทัศน์ที่แข็งแกร่ง แล้วก็สื่อสารให้ชัดเจน
พอมีเวลาจากการปล่อยวางก็ต้องเอามาใช้กำหนดทิศทางนี่เองนะคะ เพราะทีมก็ต้องการทิศทางที่ชัดเจนเนาะวิสัยทัศน์ที่ดีๆเนี่ยมันเหมือนเป็นเข็มทิศ แล้วก็เป็นพลังขับเคลื่อนให้คนอยากทำงานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แล้วมันมีประเด็นน่าสนใจนะครับ คือความต่างระหว่างเป้าหมายกับวิสัยทัศน์ ที่บางทีเราอาจจะเผลอคิดว่าเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม ต่างกันยังไงคะ
เป้าหมายมันอาจจะชัดเจนจับต้องได้ เช่น เราจะสร้างโรงพยาบาลนี้ให้เสร็จภายใน 2 ปี อันนี้คือเป้าหมาย แต่วิสัยทัศน์เนี่ยมันจะให้ความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นครับ เช่น เรากำลังสร้างศูนย์กลางสุขภาพแห่งนี้ เพื่อดูแลชีวิตคนในชุมชนไปอีก 50 ปีข้างหน้า เห็นไหมครับว่ามันให้แรงบันดาลใจที่ต่างกัน
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือวิสัยทัศน์มันให้ why หรือเหตุผลว่าทำไปทำไม ที่มันยิ่งใหญ่กว่าแค่ตัวงานตรงหน้า
ถูกต้องครับ ผู้นำก็เลยมีบทบาทสำคัญมาก ในการกำหนดวิสัยทัศน์นี้ให้มันคมชัด แล้วก็ต้องสื่อสาร สื่อสารออกไปเรื่อยๆ สม่ำเสมอในทุกๆ โอกาสเลย
แล้วก็ต้องเชื่อมโยงให้ทีมเห็นด้วยใช่ไหมคะ ว่างานที่เขาทำแต่ละวันเนี่ย มันไปช่วยขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ใหญ่ภาพรวมนี้ยังไง
ใช่ครับทำให้เขารู้สึกว่างานมีความหมาย
ซึ่งการจะทำเรื่องพวกนี้ได้ดี ทั้งการปล่อยวาง การสร้างวิสัยทัศน์ การสื่อสาร ผู้นำก็ต้องมีอีกทักษะหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ นั่นคือบทเรียนที่ 3 ของเราวันนี้ เรื่องความเชี่ยวชาญด้านความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ
โอ้โห อันนี้เป็นแกนหลักอีกอันเลยครับ ทักษะทางเทคนิค ความเก่งงานหรือ hard skills เนี่ย อาจจะทำให้เราได้ตำแหน่งผู้นำมา แต่ EQ นี่แหละครับ คือสิ่งที่จะทำให้เราเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ พาองค์กรไปรอดได้ในระยะยาว
แล้วองค์ประกอบหลักๆของ EQ ที่ผู้นำควรต้องมีล่ะคะ มีอะไรบ้าง
หลักๆ ก็จะมีการตระหนักรู้ในตนเองนะครับ คือรู้ว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไง อารมณ์เราส่งผลต่อคนอื่นยังไงบ้าง แล้วก็การควบคุมตนเอง คือจัดการอารมณ์ตัวเองได้ ไม่เหวี่ยงไม่วีน
อืม ค่ะ
และอีกอันที่สำคัญมาก ๆ คือ ความเข้าอกเข้าใจ หรือ empathy การพยายามมองในมุมของคนอื่น เข้าใจความรู้สึกเขาให้ได้นะครับ
การมี EQ สูงนี่น่าจะส่งผลโดยตรงกับการสร้างความไว้วางใจในทีมเลยนะคะ
แน่นอนครับ
อย่างสมมุติว่ามีปัญหาเกิดขึ้น ทีมทำอะไรพลาด ถ้าผู้นำ EQ ต่ำก็อาจจะแบบต่อว่าใช้อารมณ์ โทษกันไปมา บรรยากาศก็เสียหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ บรรยากาศจะแย่มาก
แต่ถ้าเป็นผู้นำที่ EQ สูง ก็จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ก่อน แล้วก็เข้าไปคุยด้วยความเข้าใจ หาสาเหตุ หาทางแก้ไขร่วมกัน เน้นว่าเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง
ถูกต้องครับ มันเปลี่ยนจากบรรยากาศของความกลัว เป็นบรรยากาศที่สนับสนุนกัน ทีมก็จะกล้าคิด กล้าลอง กล้าเสนอไอเดียมากขึ้น เพราะรู้สึกปลอดภัย
ที่เรียกว่า psychological safety ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คำนี้เลย ซึ่งมันเกิดจากผู้นำที่มี EQ สูงนี่แหละ เป็นรากฐานสำคัญเลยครับ ของทีมที่มีประสิทธิภาพ และองค์กรที่เติบโตได้
งั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า การจะเป็นผู้นำประสิทธิภาพสูงเนี่ย มันเป็นเหมือนการเดินทางการพัฒนาตัวเองที่ไม่จบสิ้นนะคะ จากคนที่ลงมือทำทุกอย่าง มาเป็นคนสร้างระบบ สร้างทีม แล้วก็ปล่อยวางงาน operation ให้เป็น
ครับผม
2 คือการเปลี่ยนจากการแค่จัดการเป้าหมายระยะสั้นๆ ไปสู่การสร้างและสื่อสารวิสัยทัศน์ที่มันใหญ่กว่า สร้างแรงบันดาลใจได้
ครับ และ 3
และ 3 ก็คือการเปลี่ยนจากการใช้แค่ความเก่งทางเทคนิค มาเป็นการนำทีมด้วยความเข้าใจด้วย EQ นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ ครบถ้วนเลย เป็น 3 แกนหลักของการเปลี่ยนแปลงเลยครับ ก่อนจะจบกันวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายชวนคิดนิดนึงนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ชิ้นไหนที่เราไม่ว่าจะเป็นในบทบาทผู้นำหรือบทบาทอื่นๆ ก็ตาม ที่เรามักจะกอดมันไว้แน่นที่สุดเลย ไม่ค่อยยอมปล่อยจริง ๆ และลองคิดต่อว่า ถ้าเราตัดสินใจปล่อยงานชิ้นนั้นอย่างจริงจังแบบถูกวิธีด้วยนะครับ มันจะเปิดพื้นที่ว่าง ให้เราได้ไปคิดไปทำอะไรที่มันสร้างผลกระทบได้ใหญ่กว่าเดิมมากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่ดีให้เรากลับไปทบทวนตัวเองดูครับ